Nissan Almera นะครับรุ่นท็อปสุดกดปุ่มสตาร์ทนะครับกุญแจรีโมทกดล็อก กดเปิดทำงานปกตินะครับแต่ปัญหาของรถคันนี้นะครับเวลาเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับ ไม่ติดนะครับไฟหน้าปัดไม่ขึ้นแล้วก็มีไฟ key กระพริบนะครับ แล้วก็มีโค้ดในระบบคาอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการรื้อรถหาสาเหตุนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ ครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการตรวจเช็คระบบไฟนะครับตรวจเช็คพวกกล่องควบคุมต่างๆนะครับตอนนี้ก็เจอสาเหตุอุปกรณ์ที่เสียเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำการประกอบรถแล้วก็ลงทะเบียน เปลี่ยนอะไหล่ตัวใหม่นะครับแล้วก็มาทดสอบสตาร์ทอีกรอบนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับหลังจากทำการประกอบรถ เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนอะไหล่ที่เสียเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทำการเช็คโค้ดลบโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดแล้วนะครับแล้วก็ลงทะเบียนระบบ อิมโม ระบบ smart key นะครับครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ กุญแจรีโมททุกดอกใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับลูกค้าท่านใดนะครับใช้รถ Nissan Almera นะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับรีโมทกดได้เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับไฟหน้าปัดไม่ขึ้นนะครับ หรือมีไฟ key กระพริบ ไฟ key สีเหลืองขึ้นโชว์บนหน้าปัดเรือนไมล์ แล้วก็พวงมาลัยล็อกนะครับมีบริการแก้ไขถึงที่นะครับกุญแจหายกุญแจเพิ่มนะครับ ไฟหน้าปัดขึ้นรถสตาร์ทไม่ติดก็แก้ไขได้นะครับบริการทั่วไทยนะครับ